สวัสดีครับวันนี้วันที่ 23 พฤษภาคมนะครับเวลาประมาณ 2:00 นครับอันนี้เป็นคลิปพิเศษครับหัวข้อคือให้ทุกท่านระวังนะครับเศรษฐกิจโลกจะมีปัญหาตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายนครับไปสิ้นสุดจนในวันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับจริงๆมันจะมีการเริ่มนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนาครับเรื่องการงานนะครับจะเริ่มมีปัญหาครับคนจะเริ่มตกงานมากขึ้นครับเงินจะเหมือนกระดาษนะครับคือเงินเฟ้อซื้ออะไรไม่ได้มีเงินแล้วไม่สามารถที่จะนะครับยังชีพให้มันจบเดือนชนเดือนหรือว่านะครับให้มันสามารถใช้ชีวิตอย่างสุขสบายได้สินค้าจะราคาแพงขึ้นครับแต่ในช่วงดังกล่าวยังไม่หนักครับมันจะเริ่มในช่วงตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายนเป็นต้นไปครับทีนี้ในช่วง 28 มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับข้าวของจะเริ่มแพงขึ้นคนจะตกงานมากขึ้นอาจจะเกิดเฉพาะนะครับมีการใช้เครื่องจักรนะครับมาแทนคนแล้วก็ทำให้คนในโลกนั้นตกงานมากขึ้นประกอบกับอาจจะมีสงครามเกิดขึ้นในบางประเทศนะครับแต่ประเทศไทยอาจารย์ว่ายังไม่เกิดนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะทำเกี่ยวกับเรื่องดวงประเทศไทยให้ฟังก่อนเอาดวงโลกก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็จะมีสงครามเกิดขึ้นอย่างที่อาจารย์บอกนะครับช่วงที่หนักที่สุดของเศรษฐกิจนะครับของดวงโลกในปีนี้จะเป็นช่วงตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมจนถึงวันที่ 27 สิงหาคมครับช่วงนั้นจะเป็นอะไรที่หนักที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นให้ทุกคนนะครับเตรียมรับมือกับเศรษฐกิจโลกที่จะมีปัญหานะครับและหลังจากนั้นก็จะมีปัญหาต่อมาอีกเรื่อยๆครับมีปัญหาทั้งด้านนะครับการตกงานแล้วก็สงครามการจ้างงานใหม่น้อยลงและเกิดค่านิยมผิดๆเช่นนะครับจะทำงานไปทำไมอยู่ไปวันๆใช้ชีวิตนะครับโดยให้รัฐบาลของแต่ละประเทศเลี้ยงดูก็คือว่าเหมือนกับมีค่านิยมว่านะครับเราจะต้องอะไรครับให้รัฐบาลแต่ละประเทศดูแลประชาชนคนก็เลยจะอะไรครับตกงานว่างงานมากขึ้นก็คือไม่ยอมทำงานแล้วก็ให้รัฐบาลนะครับเลี้ยงดูทำให้เศรษฐกิจเริ่มมีปัญหาในหลายประเทศและบางประเทศนะครับที่กำลังจะเริ่มเกิดสงครามอาจจะมีการสงครามภายในประเทศและมีสงครามระหว่างประเทศในช่วงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นจะเป็นช่วงเศรษฐกิจถดถอยที่ร้ายแรงมากนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือตั้งแต่ช่วงวันที่ 1 สิงหาคมและนะครับในช่วง วันที่ 27 สิงหาคมและนะครับตรงนี้ให้ระวังเรื่องข่าวปลอมเกี่ยวกับการลงทุนไม่ควรลงทุนอะไรจากการที่ขาดการวิเคราะห์หรือเห็นว่าเขาไปลงแล้วได้นะครับให้ระวังในช่วงตั้งแต่วันที่ 11 สิงหาจนถึงวันที่ 1 กันยานะครับหลังจากนั้นนะครับก็ยังมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องเรื่อยๆมามากขึ้นครับและหลังจากนั้นนะครับจะมีนะครับ shock wave รอบที่ 2 คือในช่วง นะครับวันที่ 28 กันยายนนะครับแล้วก็ยิงยาวไปจนถึงวันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับอันนี้นะครับอาจารย์มองตามดาวแล้วทั้งโลกจะมีปัญหาแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับเพราะนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนขั้วอำนาจอาจจะมีการหักหลังเกิดสงครามเกิดขึ้นและนะครับจะเริ่มมีการใช้อาวุธหนักนะครับอย่างที่เรากลัวกันในภาคพื้นดินซึ่งก่อนหน้านี้นะครับอาจจะเป็นการโจมตีทางด้านข่าวสารข้อมูลนะครับคราวนี้จะเริ่มมีการยกพลไปตีกันเกิดขึ้นนะครับก็ฟังคลิปนี้แล้วไว้จดไว้นะครับแชร์หรือส่งต่อนะครับแล้วผิดถูกค่อยมาว่ากันหลังจากวันที่ 3 พฤศจิกายนครับยังไงวันนี้อาจารย์ยักษ์และทีมงานลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ ในวันที่ 16 มิถุนายนนี้อาจารย์ยักษ์จะเปิดสอนโหราศาสตร์ไทยแบบออนไลน์มีค่าเรียนเดือนละ 2,000 บาทเป็นหลักสูตรระยะสั้นเรียน 6 เดือนจบสามารถนำไปพยากรณ์ได้อาจารย์ยักษ์จะสอนทุกอย่างที่รู้และตอบทุกคำถามที่สงสัยท่านใดอยากทราบรายละเอียดสามารถแอดไลน์ไปสอบถามกับคุณอ้อมได้ที่ Line ID แอดมินยักษ์ขอบคุณครับ